ก็สวัสดีกันเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายสำหรับคลิปนี้มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์พื้นฐาน แมก ชั้นป .หก เล่มหนึ่งหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เศษส่วนและการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วน แบบฝึกหัดที่สิบสองหน้าหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบนะครับก่อนจะไปดูเฉลยก็ฝากกันหน่อยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปในช่อง YouTube Kru_ต่ายติวเตอร์กันเยอะๆด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิป การคูณจำนวนคละแบบฝึกหัดที่สิบสองจงหาผลคูณและตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ หรือจำนวนคละพร้อมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบข้อที่หนึ่ง สองเศษหนึ่งส่วนแปดคูณสองเศษหนึ่งส่วนสี่วิธีทำ สองเศษหนึ่งส่วนแปดคูณสองเศษหนึ่งส่วนสี่ก็เปลี่ยนจากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับก็จะได้ว่าแปดคูณสองเป็นสิบหกบวกหนึ่งก็เท่ากับสิบเจ็ดส่วนแปดคูณกับสี่คูณสองเป็นแปดบวกกับหนึ่งก็เป็นเก้าส่วนสี่ เท่ากับสิบเจ็ดคูณเก้าส่วนแปดคูณสี่นะครับการคูณเศษส่วนย้ำนะครับเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนตัวข้างบนคูณกันตัวข้างล่างคูณกันนะครับพูดง่ายๆเท่ากับสิบเจ็ดคูณเก้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามส่วนด้วยแปด สี่ สามสิบสอง เป็นเศษเกินนะครับก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคะก็จะเท่ากับสี่เศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบสองนะครับ ตอบสี่เศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบสอง ตรวจสอบความสมเหตุสมผล เนื่องจากสองเศษหนึ่งส่วนแปดน้อยกว่าสามและสองเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าสาม สองเศษหนึ่งส่วนแปดคูณสองเศษหนึ่งส่วนสี่ น้อยกว่าสามคูณสาม สองเศษหนึ่งส่วนแปดคูณสองเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าเก้า ดังนั้นสี่เศษยี่สิบห้าส่วนสามสิบสองเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อที่สอง สี่เศษหนึ่งส่วนเก้าคูณสองเศษหนึ่งส่วนสี่วิธีทำจากจำนวนคละสี่เศษหนึ่งส่วนเก้าคูณสองเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับก็ทำให้เป็นเศษเกินโดยเท่ากับสี่ เก้า สามสิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสามสิบเจ็ดส่วนเก้า สี่ สองเป็นแปดบวกกับหนึ่งก็เป็นเก้าส่วนสี่นะครับคูณกันก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เท่ากับสามสิบเจ็ดคูณเก้าส่วนเก้าคูณสี่ สามารถตัดทอนกันได้นะครับเก้าเหมือนกันก็เก้า หนึ่งเป็นเก้า เก้า หนึ่งเป็นเก้าข้างบนเหลือสามสิบเจ็ดคูณหนึ่งข้างล่างเหลือหนึ่งคูณสี่ เท่ากับสามสิบเจ็ดคูณหนึ่งส่วนหนึ่งคูณสี่ เท่ากับสามสิบเจ็ดนะครับสามสิบเจ็ด หนึ่งเป็นสามสิบเจ็ด หนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่เป็นเศษเกินก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละ ก็จะเท่ากับเก้าเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับตอบ เก้าเศษหนึ่งส่วนสี่ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เนื่องจากสี่เศษหนึ่งส่วนเก้าน้อยกว่าห้าและสองเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าสาม สี่เศษหนึ่งส่วนเก้าคูณสองเศษหนึ่งส่วนสี่ก็น้อยกว่าห้าคูณสาม สี่เศษหนึ่งส่วนเก้าคูณสองเศษหนึ่งส่วนสี่ก็ต้องน้อยกว่าสิบห้านะครับซึ่งได้เท่าไหร่ได้เก้าเศษหนึ่งส่วนสี่ ดังนั้นเก้าเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อสาม สิบสองเศษหนึ่งส่วนสี่คูณสองเศษสองส่วนเจ็ดวิธีทำ จากสิบสองเศษหนึ่งส่วนสี่คูณสองเศษสองส่วนเจ็ดนะครับเศษอาจำนวนคละก็เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก็จะได้สี่คูณสิบสองเป็นสี่สิบแปดบวกกับหนึ่งก็คือสี่สิบเก้าส่วนสี่คูณกับเจ็ด สอง สิบสี่บวกสอง นะครับก็เป็นสิบหกส่วนเจ็ด เท่ากับสี่สิบเก้าคูณสิบหกส่วนด้วยสี่คูณเจ็ดนะครับข้างบนคูณข้างบนส่วนข้างล่างก็คูณส่วนข้างล่าง ตัดทอนกันได้สี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่คูณสี่เป็นสิบหก เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ด เจ็ด สี่ สิบเก้า เท่ากับเจ็ดคูณสี่นะครับเพราะข้างบนเหลือเจ็ดคูณกับสี่ข้างล่างเหลือหนึ่งคูณหนึ่งก็เลยเหลือเจ็ดคูณสี่แค่นั้นเพราะว่าส่วนหนึ่งจะเขียนหรือไม่เขียนก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ เท่ากับยี่สิบแปด ตอบยี่สิบแปดนะครับตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบข้อนี้ เนื่องจากสิบสองเศษหนึ่งส่วนสี่น้อยกว่าสิบสามและสองเศษสองส่วนเจ็ดก็น้อยกว่าสาม สิบสองเศษหนึ่งส่วนสี่คูณสองเศษสองส่วนเจ็ดก็ต้องน้อยกว่าสิบสามคูณสาม สิบสองเศษหนึ่งส่วนสี่คูณสองก็ เศษสองส่วนเจ็ดก็ต้องน้อยกว่าสามสิบเก้านะครับเพราะสิบสามคูณสามได้สามสิบเก้ามันได้เท่าไหร่ได้ยี่สิบแปดซึ่งน้อยกว่าสามสิบเก้า ดังนั้นยี่สิบแปดเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อที่สี่ ห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสามวิธีทำ ห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสามนะครับก็เปลี่ยนเศษเกินให้เป็นเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนก็จะเท่ากับเจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้าบวกสี่ก็เป็นสามสิบเก้าส่วนเจ็ดคูณอยู่กับสิบสาม หนึ่งเป็นสิบสามบวกหนึ่งก็เป็นสิบสี่ส่วนสิบสาม เศษส่วนคูณกันก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ เท่ากับสามสิบเก้าคูณสิบสี่ส่วนเจ็ดคูณสิบสาม ตัดทอนกันนะครับสิบสาม หนึ่งเป็นสิบสาม สิบสาม สามเป็นสามสิบเก้า เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ ข้างบนเหลือสามคูณสองข้างล่างเหลือหนึ่งคูณหนึ่ง เท่ากับสามคูณสอง เท่ากับหกนะครับข้อที่สี่ตอบ หก ตรวจสอบความสมเหตุสมผล เนื่องจากห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดน้อยกว่าหกและหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสามน้อยกว่าสอง ห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสามก็ต้องน้อยกว่าหก คูณสอง ห้าเศษสี่ส่วนเจ็ดคูณหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบสามก็ต้องน้อยกว่าสิบสองซึ่งได้เท่าไหร่ครับได้หกน้อยกว่าสิบสอง ดังนั้นหกเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อห้า สองเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดคูณสามเศษสี่ส่วนสิบห้าวิธีทำจากสองเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดคูณสามเศษสี่ส่วนสิบห้าก็เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับยี่สิบแปดคูณสองเป็น ห้าสิบหกบวกกับสิบเก้าก็เป็นเจ็ดสิบห้าส่วนยี่สิบแปดคูณกับสิบห้า สามเป็นสี่สิบห้าบวกสี่ก็เป็นสี่สิบเก้าส่วนสิบห้า เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะเท่ากับเจ็ดสิบห้าคูณสี่สิบเก้าส่วนยี่สิบแปดคูณสิบห้า ซึ่งสามารถตัดทอนกันได้นะครับก็จะเท่ากับว่า สิบห้า หนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้า ห้าเป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า เจ็ด สี่ ยี่สิบแปดนะครับข้างบนเหลือห้าคูณเจ็ดข้างล่างเหลือสี่คูณหนึ่ง เท่ากับห้าคูณเจ็ดส่วนสี่คูณหนึ่ง เท่ากับห้า เจ็ด สามสิบห้า สี่ หนึ่งเป็นสี่นะครับได้สามสิบห้าส่วนสี่เป็นเศษเกินก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละ เท่ากับแปดเศษสามส่วนสี่นะครับเพราะว่าสี่คูณแปดเป็นสามสิบสองบวกกับสามก็เป็นสามสิบห้านั่นเองข้อที่ห้าตอบ แปดเศษสามส่วนสี่ตรวจสอบความสมเหตุสมผล เนื่องจากสองเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดน้อยกว่าสามและสามเศษสี่ส่วนสิบห้าน้อยกว่าสี่ สองเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดคูณสามเศษสี่ส่วนสิบห้า ก็ต้องน้อยกว่าสามคูณสี่ สองเศษสิบเก้าส่วนยี่สิบแปดคูณสามเศษสี่ส่วนสิบห้าก็ต้องน้อยกว่าสิบสองเพราะว่าสามคูณสี่เป็นสิบสองนะครับซึ่งได้เท่าไหร่ได้แปดเศษสามส่วนสี่น้อยกว่าสิบสองนะครับในข้อนี้ ดังนั้นแปดเศษสามส่วนสี่เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อที่หก สองเศษสิบส่วนสิบสามคูณสองเศษหนึ่งส่วนแปดวิธีทำ จากสองเศษสิบส่วนสิบสามคูณสองเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินสิบสาม สองเป็นยี่สิบหกบวกกับสิบก็เท่ากับสามสิบหกส่วนสิบสามคูณอยู่กับแปดคูณสองเป็นสิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ดส่วนแปด เศษส่วนคูณกันก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ ก็จะเท่ากับสามสิบหกคูณสิบเจ็ดส่วนด้วยสิบสามคูณแปด สามารถตัดทอนกันได้นะครับ สี่ สองเป็นแปด สี่ เก้า สามสิบหกนะครับข้างบนเหลือเก้าคูณสิบเจ็ดข้างล่างเหลือสิบสามคูณสอง เท่ากับเก้าคูณสิบเจ็ดส่วนสิบสามคูณสอง เท่ากับเก้าคูณสิบเจ็ดเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสามส่วนด้วยสิบสามคูณสองเท่ากับยี่สิบหกเป็นเศษเกินนะครับก็ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคะก่อนจะตอบ จะได้ห้าเศษยี่สิบสามส่วนยี่สิบหกข้อที่หกตอบ ห้าเศษยี่สิบสามส่วนยี่สิบหกตรวจสอบความสมเหตุสมผล เนื่องจากสองเศษสิบส่วนสิบสามน้อยกว่าสามและสองเศษหนึ่งส่วนแปดก็น้อยกว่าสาม สองเศษสิบส่วนสามอ่าสิบสามคูณสองเศษหนึ่งส่วนแปดก็ต้องน้อยกว่าสามคูณสาม สองเศษสิบส่วนสิบสามคูณสองเศษหนึ่งส่วนแปดก็ต้องน้อยกว่าเก้า ได้เท่าไหร่ครับได้ห้าเศษยี่สิบสามส่วนยี่สิบหก นั่นคือสองคูณสิบส่วนสิบสามคูณกับสองเศษหนึ่งส่วนแปดนะครับ ดังนั้นห้าเศษยี่สิบสามส่วนยี่สิบหกเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อเจ็ด สามเศษสามส่วนสี่คูณสี่เศษหนึ่งส่วน ห้าวิธีทำ สามเศษสามส่วนสี่คูณสี่เศษหนึ่งส่วนห้านะครับเปลี่ยนเศษอ่าเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน สี่คูณสามเป็นสิบสองบวกกับสามก็เป็นสิบห้าส่วนสี่คูณกับสี่คูณห้า ยี่สิบบวกหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ดส่วน ห้า เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเท่ากับสิบห้าคูณยี่สิบเอ็ดส่วนสี่คูณห้า สามารถตัดทอนกันได้ดังนี้ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า สาม สิบห้าเหลือสามคูณยี่สิบเอ็ดส่วนข้างล่างเหลือสี่คูณหนึ่ง เท่ากับสามคูณยี่สิบเอ็ดส่วนสี่คูณหนึ่ง เท่ากับสามคูณยี่สิบเอ็ดเป็นหกสิบสาม สี่คูณหนึ่งก็เป็นสี่เป็นเศษเกินนะครับเปลี่ยนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ ได้สิบห้าเศษสามส่วนสี่ต่อ สิบห้าเศษสามส่วนสี่ตรวจสอบ เนื่องจากสามเศษสามเศษสามส่วนสี่ สามเศษสามส่วนสี่น้อยกว่าสี่และสี่เศษหนึ่งส่วนห้าน้อยกว่าห้า สามเศษสามส่วนสี่คูณสี่เศษหนึ่งส่วนห้า ก็ต้องน้อยกว่าสี่คูณห้า สามเศษสามส่วนสี่คูณสี่เศษหนึ่งส่วนห้าก็ต้องน้อยกว่ายี่สิบ ได้เท่าไหร่ครับสามเศษสามส่วนสี่คูณสี่เศษหนึ่งส่วนห้าได้สิบห้าเศษสามส่วนสี่น้อยกว่ายี่สิบไหมครับน้อยกว่า ดังนั้นสิบห้าเศษสามส่วนสี่เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล ข้อแปด หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบห้าคูณสามเศษหกส่วนสิบเอ็ดวิธีทำ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบห้าคูณสามเศษหกส่วนสิบเอ็ดเป็นจำนวนคละนะครับก็เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินก็คือสิบห้า หนึ่งเป็นสิบห้าบวกกับเจ็ดก็เป็นยี่สิบสองส่วนสิบห้าคูณอยู่กับสิบเอ็ดคูณสามเป็นสามสิบสามบวกหกเป็นสามสิบเก้าส่วนสิบเอ็ด การคูณเศษส่วนก็นำเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน เท่ากับยี่สิบสองคูณสามสิบเก้าส่วนสิบเอ็ดคูณอ่ะสิบห้าคูณสิบเอ็ด ตัดทอนการได้นะครับ สาม ห้า สิบห้า สามคูณสิบสามเป็นสามสิบเก้า สิบเอ็ด หนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ด สองเป็นยี่สิบสองเศษข้างบนเหลือสองคูณกับสิบสามส่วนข้างล่างเหลือห้าคูณกับหนึ่ง เท่ากับสองคูณสิบสามส่วนห้าคูณหนึ่ง สองคูณสิบสามก็เท่ากับยี่สิบหก ห้าคูณหนึ่งก็เท่ากับห้าเป็นเศษเกินนะครับก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ เท่ากับห้าเศษหนึ่งส่วนห้าข้อที่แปดต่อ ห้าเศษหนึ่งส่วนห้าตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบข้อนี้ เนื่องจากหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบห้าน้อยกว่าสองและสามเศษหกส่วนสิบเอ็ดน้อยกว่าสี่ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบห้าคูณสามเศษหกส่วนสิบเอ็ดก็ต้องน้อยกว่าสองคูณสี่ หนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบห้าคูณสามเศษหกส่วนสิบเอ็ดก็ต้องน้อยกว่าแปดเพราะว่าสองคูณสี่เป็นแปดนะครับซึ่งหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบห้าคูณสามเศษหกส่วนสิบเอ็ดเนี่ย ได้เท่าไหร่ได้ห้าเศษหนึ่งส่วนห้านะครับน้อยกว่าแปด ตามที่เราตรวจสอบ ดังนั้นห้าเศษหนึ่งส่วนห้าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจมีข้อสงสัยติชม อันใดหรือหาคลิปไหนไม่เจอนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ